สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สามตัวรัฐบาลงวดนี้ ทุกคนไม่ต้องซื้อเยอะนะครับทุกคนซื้อแค่บาทสองบาทห้าบาทสิบบาทพอ นะครับสามตัวมีโอกาสเข้าไหม มีโอกาสเข้าแค่ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เด้อพี่น้องเด้อ เอ้าใช่ไหมปอไม่รู้ เออปอไม่รู้ นะครับอ่ะ เดี๋ยวผู้ใดที่ว่าแอดไปแล้ว กดเลขเก้าขึ้นมาให้ปอแน่ เดี๋ยวปอจะให้จอมปลวกใช่ไหมสุรินใช่ไหมอ๋อเป็นบอ ปอไม่รู้นะ อืม ทำไม อ่าเดี๋ยว อืม อ่ะหนึ่งพันหกร้อยกว่าคน แชร์คนละหนึ่งแชร์ สามตัวรัฐบาล ให้แค่หางเดียวพอไม่ต้องเอาไปเยอะหรอกอืม โอกาสถูก มีอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองทุกคนไม่ต้องไปหวังกับเลขสามตัวนะเออใครชอบตัวนี้ค่อยซื้อใครไม่ชอบไม่ต้องซื้อนะ อืมปอแจ้งไว้ก่อน เด็ดไม่เด็ดปอไม่รู้เด็ดหรือไม่เด็ดปอไม่รู้ นะครับแต่สำหรับปอปอว่าปอจะซื้อตัวนี้ แล้วก็ อืมจะซื้อตัวนี้ล่ะ สองหก อันอืมสองหกอันสองเจ็ดอัน หกสี่อันหกสามอัน น้องปอฝันเห็นพญานาคก็ก็เป็นเรื่องดีแล้วนะฝันเห็นพญานาคก็เป็นเรื่องดี อืมอาจจะได้อาจจะมีอาจจะมีโชคลาภมาชีวิตชีวิตทางบ้านอาจจะดีขึ้นชีวิตพี่อาจจะดีขึ้น อืม อ่ะถ้าคนกรสีเสืออืม อ่ะให้แคปหน้าจอ ให้แคปหน้าจอ แล้วกดเลขหนึ่งให้ปอหน่อยเด้อ สามตัวรัฐบาลงวดนี้ สามตัวรัฐบาลงวดนี้แคปหน้าจอกดหนึ่งเลย สองสามบออันใช่ไหมอุ้ยจาน อย่าพูดให้ปอหวั่นเลย อืม พระอาจารย์อย่าพูดให้ปอหวั่นเลย ปอยิ่งตัดสองสองสามออก อืมแต่ว่าซื้ออันนี้ได้นะ อืม มีอาการโชว์ทองพร้อมผู้ได้เดี๋ยวนี้พี่น้อง อย่าสิว่าขี่ขี่เด้อนี่เด้อ อืม รัฐบาล ตอนกลางวันจุดธูปใช่ใช่ เจ็ดสามสองใช่ เลขพระให้งวดที่แล้วมีมีไหมคะมี ทุกคนไปไหนมานี่ปอให้แคปหน้าจอหมดแล้วเลขพระอาจารย์น่ะนี่ตัวนี้ อ่ะทุกคนแคปหมดแล้วนะสามตัวแคปหมดแล้วนะเลขพระอาจารย์เด้อ อืมอ่ะแคปหน้าจองวดที่แล้วพระอาจารย์ให้เข้าสองงวดติดแล้วนะครับนี่งวดที่สามนะ อืมอันนี้พระอาจารย์เขียนนะนี่อันนี้อันนี้ปอเขียนเดี๋ยวมันจะงง อืม ใครที่ยังไม่ได้เลขพระอาจารย์เพราะว่างวดที่แล้วพระอาจารย์เพิ่นให้ถือพี่น้องคนอยู่ในเพจเพิ่นก็เลยตาม อืมเพิ่นก็เลยถามปอว่า งวดนี้มีเลขพระอาจารย์บอ อืมไปเอามาให้แน่เอออีนี่กะไปไปหาพระอาจารย์ วันนี้ก็พาทำบุญกับอาจารย์นะคะทำบุญกับอาจารย์จะไม่ได้ถูกเลขกับอาจารย์ก็ตามปอบ่ได้ปอบ่เชื่อเพิ่นพี่น้อง ปอบ่ซื้อ เพิ่นก็บอกว่าให้โยมปอซื้อ โยมปอกับบ่ซื้อ อืมโยมปอกับบ่ซื้อพูนแปลหาหกพูน ออกเก้าหาสะตัว เออโยมปอไม่ซื้อ อืมพระอาจารย์นี่พระอาจารย์ถูกหมดวัดเลยนะครับถูกทั้งลูกศิษย์วัดแล้วก็พระอาจารย์ด้วย นะครับ อืม พระอาจารย์บังคับ <laughs> บังคับให้ลูกวัดซื้อ <laughs> เออบังคับให้ลูกวัดซื้อเพิ่นก็เลยถือพี่น้อง สามตัว สามห้าสอง สามตัวสามห้าสองใครจะตัดเล่นก็ได้นะครับสามสองห้าสองห้าสาม เก่งแล้ว เจ้าของมักตัวใดค่อยซื้อ อืมเลขนะ อย่าเฝ้าซื้ออย่าเฝ้าซื้อเบิด รอดูพรุ่งนี้โค้งสุดท้ายคือพรุ่งนี้ เด้อพี่น้องถ้าเบิ่งมืออื่นพร้อมกัน ว่า ว่าสิได้ตัวใดมา เก้าโมงเช้าตรงเราเจอกันที่นี่อีกหนึ่งรอบ นะรัฐบาลของปอให้เด่นสอง จะมีสองห้า กับสี่สอง แล้วก็ล่าง เด่นหก หกเก้า กับหกศูนย์ อืม สองตัวน้องปอไม่ทัน เอ้า อะไรนะ เอ้าเฮียกับเฮียกับตามันบอ อืม ซื้อรอสีเสื้อ สีเสื้อวันจันทร์สีน้ำเงิน วันอังคารสีเทา วันพุธสีฟ้าอ่อน ย้ำนะสีสีฟ้าอ่อน วันพฤหัสสีดำ วันศุกร์สีบานเย็น วันเสาร์สีเหลือง วันพุธ เอ้ยวันเสาร์วันพุธพนะโอ้ยนอกก็จะเป็นปึกหลาย วัน <laughs> วันอาทิตย์ สีชมพู วันอาทิตย์นะสีชมพู นะครับวันอาทิตย์สีชมพู อืม ลองใส่ดูไม่เสียหายบ่ตาย บ่ตายพร้อมบ่เสียหายบ่ตายบ่ยัง อืมหกศูนย์ได้หนึ่งใบใช่ไหมเออ ก็ลองก็ลองก็ได้ อาทิตย์ <laughs> อย่าหัว <laughs> วันอาทิตย์สีชมพูนะไปวันนั้นไปวันเสาร์แล้วย้อนมาวันพุธพนะพี่น้อง นอยได้ทุกมือ อาโลดวะสันนอยได้ทุกวันวันนี้รูดแตกประมาณสี่รอบมั้ง รูดได้เงินสี่รอบ ซื้อแล้วครับ สี่สองหาสองซื้อโลดปกติซื้อหลายอยู่ครับซื้อหาสองหลายๆนะครับรอดูพรุ่งนี้ก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งไปซื้อเยอะนะรอเก้าโมง เลขเพิ่นสิคัดมาให้เฮา บอกบ่รู้เด้อว่ามันถือหรือบ่ถือแต่ว่าเขาก็สิเอามาให้เฮาน้อยตัวอยู่พี่น้องบ่ได้แบบว่า บ่ได้แบบว่าบ่ได้แบบว่าหลายตัว อืม บ่ได้แบบว่าหลายตัวนะครับลองลองลองแบบว่า อย่าอย่าอย่าเพิ่งซื้อเสียอย่าอย่าเพิ่งซื้อแบบหลายตัวนะ เออเฮาก็ท่าเบิ่ง เอออย่าให้ซื้อเลขตัวใดมาอุ้ยอาจารย์ อาจารย์ปอว่าให้ซื้อตัวนี้อาจารย์ปออย่าไปหมั่น อาจารย์ปอก็หงายคือกัน อืมยามถือก็ถือหลายอยู่ก็จริงแต่ว่า ย่ามย่ามหงายเฮากะหงายหันแหมพี่น้องเข้าใจบ่คำว่าหงาย อืมเฮาอย่าไปมันเฮาอย่าไปมั่นใจ อืม มืออื่นต้องถือเลขห้าสองท่อนนั่น มืออื่นต้องถือเลขห้าสองเพราะสิชื่อหลาย เออล็อกไปยังไงก็ล็อกโหลดแต่ว่าล็อกให้ห้าสอง นะคะ ได้ยินบ่คะ วินได้นี่วินได้นี่ล็อกยังไงก็ได้แต่ว่าล็อกให้ห้าสอง อืม เอาโหดมาแล้วบัดนี้ซีนโหดมาแล้ว <laughs> อืม อืม สามห้าสองต้องมา พอสิซื้อหลาย โอ้ยเบิดเงินหลายอยู่เด้อค่ะซอยอยู่เด้อ อันลอตเตอรี่กับซอยอยู่เด้อค่ะซื้ออยู่เด้อลอตเตอรี่นั่นน่ะ เออเจ้าก็ซอยข่อยแน่ อืม เออรัฐบาลเก่าไปงวดนึง
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
เออประชาชนเก่าไปงวดนึงจังสี่กับสลับกันได้ไหม เอ้ยสิมากินอยู่นี่ห้าหกงวดบ่ได้ที่นี่ ถูกตายพอดี แม่นบ่พี่น้อง อืม แม่นความข่อยบ่ เออ ต้องมาหาสองเด้อมืออื่นเด้อถ้าบ่มาหาสองนี่คือเลิกเข้าเลิกคุยกันรัฐบาลเนี่ยเอ้ย <laughs> เอียงก่อนละกองสลากเขาต้องเลิกคุยกัน เดี๋ยวสิบ้า <laughs> บ่ได้มีอย่างเด้อพี่น้องเบาเหรียญเบาหัว อืม <laughs> ชอบค่ะโอเคอืม ใช่ไหมซื้อสี่ห้าสอง ซื้อสามห้าสองหน่อยเป็นเลขโฉนดปอ อืม เออซื้อเลย สามห้าสองมันเป็นเลขโฉนดปอคะมันเป็นเลขโฉนดปอ <laughs> สนุกมากค่ะวันนี้โอเค อืม พรุ่งนี้ สามโมงเด้อพี่น้องสามโมงตรงพี่น้องตั้งปลุกไว้เลย ว่าเขาสิให้มาตัวใด อืม งวดนี้เขาต้องถือเลขปออุตส่าห์ไปอัพหนามาแล้ว เขาต้องถือเลข บ่ถือคือ บ่ถือเขาก็ต้องกินมาม่าต่อไป <laughs> เออออกสักไงก็ได้ก็ต้องออกต้องหาสองของหาสองน่ะจับไว้เลยจับไว้ในมือเลย อืม ขอให้โดนเต็มเต็ม <laughs> สาธุเด้อพี่น้องอืม บอกพ่อได้มวนได้หัวไปยังสละ น้องปอได้หัวตัวไหนไม่ทันแมวสัน เรามีนัดกันเก้าโมงเช้าพรุ่งนี้นะอืม สิเขาเว้นอยู่สิเฮ็ดกะอยู่ก็ต้อง ตั้งปลุกไว้เด้อพี่น้องเด้อมืออื่นพ้อกัน งวดที่แล้วให้ให้หกห้า ทุกคนทุกคนบอกปอในไลฟ์ว่า น้องปอให้กลับเลขแน่พะนะอีนี่กับว่าเสือเพิ่นออกออกอีหลีออกเก้าหาอีหลี เลขออกมาโอ้ยหาขวบมือเอ้ยบาสนอก เออขั้นเก่าขั้นนั่น ขั้นกลับหัวกับสิได้อยู่ดอกพ่อคาเลขอยู่ดอก งวดว่างหันนะ พี่น้อง เอองวดนี้ งวดนี้เด้อบ่บ่ต้องกลับหัวกลับหางเด้อค่ะ ถึกแล้วเนาะสันอืมพรุ่งนี้เจอกันนะทุกคนเลยใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มให้ฝ้าวไปเข้าเด้อพี่น้องย่ำ ย่ำเลขมันเข้าดีๆพี่น้องสิเข้ายากเด้อ ผู้เด้มั่นใจจะขวางหลายเว้ยสิมาหมั่นเอียงยะลอน ปออุตส่าห์ไปทุบหน้ามาแล้วนะทุกคน เราต้องได้ เอาใช่ไหม สองห้าห้าสองสิบ สิบสองใบ ได้เท่านี้ บอกลับคือกัน เออข้าเจ้าก็บอกอยู่ได้ว่ากลับเลขในเด้อน้องปอเก้ากับหกตัวเดียวกันว่าสั่นอีนี่ก็บ่เชื่อเนาะหวังรวยล่ะเพิ่นเอ้ยออกมาเบิ้งหกหาว่าสั่นกูรวยคักๆว่าสั่นเพิ่นว่า ออกมากลับหัว ตายเรียบ สองห้าได้สองใบปอได้สองห้าปอได้ ปอได้ห้าใบ ห้าสองปอได้เจ็ดใบ อืม <laughs> หมื่นเก่าม่วงจะฟ้าไปซื้อเลขจุกดิกจุกดิกจุกดิกฝันนั่นฝันนี่จะไปฟ้าซื้อ อืมรอดูพรุ่งนี้ เรา อะไรนะ อ๋อใช่ไหม <laughs> พอเริ่มจะเก็บกาบแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> ยิ้มไม่ได้นะครับยิ้มกว้างไม่ได้ อืม อืม ใช่ไหมอืมมักอยู่พี่ปอเว้ามวนหัวครับมามานั่นลวดบ่มีหยังดอกอยู่นี่มีแต่ ด่าด่าคนแล้วก็หัวไปนำ ด่าคนแล้วก็หัว หัวเสร็จแล้วกะเลขบ่ถือกะสร้าง เอาห้า เออบ่มาเลยสดเอาห้าตัวพี่น้องอืมบ่เน้นถือกเน้นเอาห้า พี่น้องว่าเอ้าไปแต่กูตามมึงบ่นี่ละติอืม เอ่อปอนะถ้าปอปอถ้าถ้าปอถ้าปอถูกหวยปอจะถูกเยอะครับถ้าปอถือกะบ่เป็นหยังถือว่าเป็นเงินเก็บสะสม ถ้าถือกะถือกหลายค่ะ อืม ถือจนเจ้ามือผูกคอตายผู้ละค่ะ อุ้ยแรงอยู่นะ แรงอยู่นะ เออ เอียงเกาะ อืมแรงบอพี่น้องแรงบอมั่นใจจริงๆค่ะหาสองสองหาลูกสาวบอกเหมือนกันเลยค่ะซื้อโลด อืม ซื้อโลดปอนี่ปักหลักปอปักธงไว้เลยนี่สองหานี่ปักธงไว้แล้วปอบอกทุกคนเลยว่าปอจะซื้อสองห้าเยอะแต่ว่าปอขอดูเลขเลขเอ่อ เลขพรุ่งนี้ก่อน ขาเจ้ามือค่ะค่ะก็สั่น เออย่ามถือก็ถือเลขลายครับจนเจ้ามือจนเจ้ามือโพดเฟซพุ่นละจนเจ้ามือโพดเฟซล่าพุ่นละ อืมจนเจ้ามือโพดเฟซล่าว่าสิผูกคอตายมืออื่นจังสินะพี่น้อง อืมขั้นถือเลขเด้ขั้นพอถือเลขถ้าพอถือแล้วก็พุ่นละ พุ่นไปหากินเนื้อย่าง กับอัน ครอบครัวแล้วพุ่น เออสามสองสามห้าสองนะครับสื่อเลย อืมถือว่าถือเรื่องอีกอย่างหนึ่ง มืออื่นพอกันมืออื่นพอกันเด้อพี่น้อง อืม อะไรจะมั่นใจขนาดนั้นเนาะ อะไรจะมั่นโหนกขนาดนั้นปอไม่เข้าใจ ยิ้มได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง อืมรับแอดเข้ากลุ่มพี่แอดไลน์ไปเลยเด้อ P O R R at P O R เขียนตามที่ปอเขียนเลยนะ อืมย่ามอยากย่ามให้เขากลุ่มฟรีฝ้าวเขา เออย่ามเลขมันเขาดูดู บ่ได้เขาเด้บัดนี้เขายาก อืมย่ามเขาเก็บเงินค่าเขากลุ่มน้องปอใหญ่บ่มีเงินน้องปออายบ่มีเงินอย่ามาเว้า อีหลีคนที่เป็นจั่งซั้นย่ามเขาให้เขาฟรีบ่พากันเขาเด้ย่ามเขาย่ามเลขเขาเขาดูดูจังซี่พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อย่ามเขา <laughs> ระวังห้าห้านะคะใช่ไหม เออเอาแล้วแต่ซาพี่น้องอืม อ๋อ สวยมากครับคุณปอครับคนหรือเลข อืมคนหรือเลขสวยนี่ เออตรงตรงเลขสวยมากนะครับคุณปอถ้าชมเลขนะ ถ้า ถ้าถ้าบอกว่าสวยมากครับคุณปอนี่แสดงว่าปอสวย เด้ เออแมนบอพี่น้องได้อยู่เด้ สิมาเหน็บหูอีหยัง นี่เลิศวสัน ได้ไหมแม่ อืมคุณลูกได้ไหมแม่ได้อยู่เนาะ คนครับวสันแน่ แบบใดบอกเขาแบบใดแอดแอดแอดไลน์เลยครับแอดไลน์ แอด P O R R นะครับแอด P O R R นะอืมพิมพ์ตัวแอด แล้วกับ P O R เขียนตามที่ปอเขียนเลย นะครับ แอดไลน์แล้วครับน่ารักมาก นะครับไปพี่น้องมืออื่นสามโมงพอกันเด้อยั่วๆไปซ้ำนี่ล่ะ เด้อปอไปหากินข้าวกินน้ำกินยากินหยังปอก่อนเด้อพี่น้องมืออื่นสามโมงพอกันถือว่าถือกะแล้วแต่บุญแต่กรรมละไปอืม ใส่บาตรกะเว้าพื้นคนว่าสารสิมาเอาบุญอีหยัง อืม เดี๋ยว <laughs> น้องปอนั้นใส่ดิงจังขอบคุณครับโอ้ใช่แอปทุกคนตัวจริงว่าสันนึกว่าเป็นนั่น นึกว่าแม่นั่น แอดไปแล้วครับเออโตจริงนึกว่าแม่นั่น กีซ่อน ฝันดีค่ะโอเคไปแล้วนะทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีนะครับมืออื่นกะ เดี๋ยวมืออวยพรมืออื่นดีกว่า อืม มืออื่นอวยพรมืออื่นดีกว่าเนาะอืมมื้อนี้กะไปเก่งเลขสกอนเดอร์นอนหลับกินกินกินข้าวกินอะไรให้พักผ่อนเยอะๆพรุ่งนี้ก็จะได้มีแรงลุ้นหวย เด้ออย่าเป็นล่มเป็นหยัง อย่าเป็นล่มเป็นหยังก่อน ธุระ ไปได้แล้ว มาเบิ่ง <laughs> ไปได้แล้วบ๊ายบายเราเจอกันใหม่นะพรุ่งนี้ ฝันดีนะครับทุกคนฝันดีเด้อผู้ใดฝันได้เลขก็มาบอกแน่ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ โอ้ยไปเถาะวะติเพิ่นว่า